สองคนโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมอง เห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคนสายตาแหลมคม มองเห็นแต่ดวงดาวแผ่วพราว Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผม เป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า แค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกัน หรือว่าเข้ามาพูดคุยสนทนากัน ทางไลน์หรือทางข้อความของผมได้แบบยาวๆได้เลยนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขนาดนี้ก็จะเป็น วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็โดยเฉพาะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็มีดหมอหลวงพ่อลุ่ง มีดหมอหลวงพ่อกัน มีดหมอหลวงพ่อกล้วยนะ หรือว่ามีดหมอหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ ก็ทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็น พระอริยสงฆ์หรือว่าเป็นพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเขตภาคเหนือตอนล่างของเรานะ พูดถึงภาคเหนือตอนล่างก็มีตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์กำแพงเพชรตาก แล้วก็ไปพิจิตรพิษณุโลกก็ไปยันโน้นนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะ อ่าแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่านะครับ ก็ถ้าเหนือนครสวรรค์ไปสักนิดนึงก็จะเป็นจังหวัดพิจิตร และถ้าพูดถึงจังหวัดพิจิตรนั้น คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะ ก็คืออยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรของเรานี่แหละนะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็อยู่ออกไปสักนิดนึงนี่ก็จะเป็น หลวงพ่อพิมพานะ หลวงพ่อพิมพาอยู่วัดหนองตะโง แต่ว่า จะอยู่ขึ้นกับอำเภอ เขาเรียกว่าบรรพตพิสัยนะครับนะบรรพตพิสัยก็ห่างจากอำเภอโพทะเลหรือว่าห่างจากวัดหลวงพ่อเงินนะครับไปไม่ไกลสักเท่าไหร่นะก็ประมาณสักสิบกว่ากิโลประมาณนี้นะ อ่านั่นแหละครับก็ล้วนแต่ว่ามีพระอริยสงฆ์แล้วก็มีพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ที่สำคัญนั้นมีผู้คนรู้จักค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับนะ โดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างหรือว่าจังหวัดนครสวรรค์นี่แหละนะ อ่าก็เป็นที่รู้จักกันเรียกว่า ค่อนข้างที่จะ อ่ามากเลยทีเดียวนะครับนะ พูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังนะทางด้าน ต้องบอกว่าทางด้านเครื่องรางเอางี้ดีกว่ากว้างๆหน่อยนะครับกว้างๆหน่อยโดยเฉพาะในเรื่องของมีดเทพศาสตราหรือว่าเป็นมีดหมอ นะก็เป็นที่ รู้จักกันและก็เป็นที่นิยมกันค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าคนจะมีความเชื่อมั่นนะครับในเรื่องของพุทธคุณหรือว่าอานุภาพของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะบางท่านก็ถามผมมาอยากจะมี สักเล่มสองเล่มนี่อาจารย์ Nakarin ก็มีแล้วก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับนะมีดหลวงพ่อเดิมอยากจะทราบว่ามีแล้วจะไปใช้ทางด้านไหน ประมาณนี้นะครับมีคำถามเข้ามาหลายท่านท่านใหม่ๆนะครับท่านใหม่ๆก็คือเราไม่ว่ากันนะครับก็คือ ก็ดีแล้วล่ะครับที่ถามมาต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับก็เป็นคำถามที่ดีนะการเรียนรู้นี่ก็ ควรจะมีคำถามนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกอย่าไปเก็บข้อสงสัย นะอย่าไปเก็บนะครับก็คือเขาเรียกว่าปัญหานะครับหรือข้อสงสัยที่เห็นแล้วเอ๊ะก็ยังเป็น เขาเรียกว่า สองแง่สองง่ามอยู่อะไรประมาณนี้นะครับแม้กระทั่งคำพูดของผมเองนะครับถ้าพูดแล้ว มันทำให้ท่านอยากจะสอบถามหรือทำให้ท่านคิดอะไรต่างๆพวกนี้ท่านก็ไม่ต้องเก็บเอาไว้นะครับก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ท่านโทรมาได้เลยนะครับ ในทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับก็คืออย่างแน่นอนยกเว้นอยู่คำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็คือได้ขออนุญาตกันไว้ก็จะไม่ตอบเอาไว้ก็คือในเรื่องของคำถามเรื่องของเกแท้นะ มีดผมแท้ไหมครับมีดผมเกไหมครับอะไรประมาณนี้นะ อ่านะครับจริงๆแล้วผมได้เรียนเอาไว้ในแทบทุกคลิปทุกวิดีโอนั่นแหละนะครับนะก็คือถ้ามันไม่ใช่มีดของผมเองนี่ผมก็จะไม่ไปละเมิดนะครับนะ จะไม่ไปต่อให้ท่านบอกว่าเป็นมีดของท่านเองนะ อ่าก็คือมีดของท่านเองเนี่ยบางทีมันก็มีที่มาที่ไปนะครับนะอ่ามีที่มาที่ไปบางทีก็ไม่อยากที่จะไป ทำลายความรู้สึกดีๆนะครับจริงๆถ้าตอบดีๆไปเลยนะครับแต่ถ้าตอบไม่ดีนะ คำว่าตอบไม่ดีก็หมายความว่านะครับถ้าเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมาประมาณนี้นะ อ่าอันนี้มันทำให้เขาเรียกว่าเกิดปัญหามันทำให้ตอบยากนะครับนะไอ้ที่เรียนไว้อย่างนี้ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบดูเหมือนจะดี แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ อ่าอันนี้ท่านต้องกันคืออะไรที่เราเราเรียนกันได้เราบอกกันได้เราต้องบอกกันไปนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกอะไรที่พอบอกกันได้เราก็ต้องบอกกันไปนะ อ่าโดยเฉพาะในเรื่องของการตอบเก๊แท้นะครับนะมันเป็นคำถามเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีเมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีอ่าตอกย้ำนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะแล้วก็ที่สำคัญคนที่ถูกทำลายคนแรกก็คนที่ถามเข้ามานั่นแหละ ก็ไม่รู้ใครถามมาคนนั้นแหละนะครับนะก็จะโดนทำลายก่อนใครนะก็เนื่องจากว่าคนที่ถามเข้ามาส่วนใหญ่ปักธงเอาไว้คำตอบเดียวมีดผมต้องแท้เท่านั้นนะ อ่าถ้าตอบมีดผมไม่แท้เมื่อไหร่เป็นเรื่องอาจารย์ Nakarin ประมาณอย่างนี้นะครับนะอันนี้พูดสนุกกันนะครับให้ให้เข้าใจอย่างนี้นะ อ่าจริงๆอยากจะตอบทุกคำถามนั่นแหละนะครับนะ อ่าผมไม่ได้ว่าจะไปปฏิเสธท่านนะ อยากจะตอบให้ทุกคนทุกท่านนั่นแหละนะครับแต่ตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีไง นะอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้เข้าใจเอาไว้นะครับ เอาแล้วถ้าเกิดผมไม่ถามนะอาจารย์ไม่ตอบแล้วผมจะไปเข้าใจได้ยังไงอ่ามีมีหลายท่านนะฮะมีหลายท่านตั้งตั้งข้อเขาเรียกว่าข้อสงสัยตั้งคำถามไว้นะอาจจะไม่ถามนะแต่ก็ตั้งไว้ อ่านะครับ ไอ้ตรงนี้แหละครับสาเหตุที่มานั่งทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยก็เนื่องจากว่านะนอกจากผมทำคลิปทำวิดีโอผมเห็นมีหลายๆท่านมีหลากหลายครูบาอาจารย์นะ อ่าที่ได้ทำคลิปเอาไว้นะครับที่ได้ทำคลิปเอาไว้นะก็นั่นแหละครับท่านลองเข้าไปดูนะ อ่าลองเข้าไปศึกษาดีกว่านะอ่าเมื่อมันตอบไม่ได้เนี่ยนะครับนะ สิ่งที่จะตอบให้ท่านได้ดีที่สุดนั้นก็คือเป็น เครื่องรางหรือเป็นมีดหมอทุกเล่มนะครับเนี่ยอย่างโดยเฉพาะในแต่ละเล่มที่ผมวางไว้หน้ากล้องนะครับนะ ธรรมชาติเท่านั้นจะบอกท่านได้ดีที่สุดนะครับเพราะเนื่องจากว่าธรรมชาติเนี่ยจะไม่โกหกใครนะ ธรรมชาติไม่เคยโกหกใครนะครับก็คือคนเท่านั้นแหละที่จะต้องไปโกหกกันเองนะ นี่ไม่ว่าจะเป็นมีดที่ผมวางอยู่นะครับนะสองฝั่งนี่จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นนะครับนะแต่ผมไม่ได้เปิดให้ชมนะ แต่ผมก็จริงๆผมเปิดให้ชมทุกเล่มนั่นแหละนะครับแต่พยายามที่จะผมจะหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีจะเป็นมีดยุคปลายก็ดีหรือว่าจะเป็นมีดยุค กลางก็ดีประมาณอย่างนี้นะ ยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ยผมพยายามจะหมุนเวียนนะเปลี่ยนเข้ามาให้ท่านได้ชม ทุกยุคทุกสมัย นะ อ่านะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับผมจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้เป็นมีดยุคต้นเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้มีความยาวของไม้อยู่ที่ห้านิ้วเท่านั้นเองรวมนับฝักก็เก้านิ้วเป๊ะพอดีเลยนะ จะมาให้ท่านได้ชมนะครับส่วนที่วางก็จะวางเป็น background นะให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมไปด้วย นะครับเมื่อชมแล้วมีข้อสงสัยนะครับอยากจะสอบถามถ้าเป็นมีดผมเองยินดีตอบได้ทุกเล่มเลยนะครับนะตอบให้ท่านได้ทุกเล่มนั่นแหละนะโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก โทรมาได้เลยนะครับนะได้ทุกวันนั่นแหละนะครับก็คือผมเปิดสายตลอดเลยนะ เอาล่ะผมใช้เวลาผมเกริ่นมาก็พอเวลาอาสมควรนะครับเก้านาทีกว่าแล้วนะครับยังยังยังไม่ได้เข้าเนื้อหาเลยนะก็ นะวันนี้นะครับจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านได้ชมนี่นะครับนะเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะก็ อ่านะครับนะนี่เป็นมีดยุคต้นๆนะครับผมพยายามที่จะนำเอาความหลากหลายของมีดหลวงพ่อเดิมนะ อ่าส่วนใหญ่นะครับมีดนี่ผมเองเนี่ยนะครับหลายท่านก็ถามผมเข้ามาว่าอาจารย์ Nakarin นะครับก็มีดหลวงพ่ออื่นๆมีบ้างไหมประมาณนี้นะ จริงๆผมมีทุกหลวงพ่อนะครับแต่ที่มีมากที่สุดนะที่ผมได้รวบรวมและสะสมมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะก็เนื่องจากว่าตัวผมเองก็มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมมากเป็นพิเศษ นะที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ศรัทธาหลวงพ่ออื่นนะครับแต่ว่ามากเป็นพิเศษก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะ พูดง่ายๆว่าผมเองเนี่ยเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะ อ่านะครับเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็เรียกว่า จะชอบเป็นชีวิตจิตใจนะครับนะ อ่าเป็นคือหลวงพ่อเดิมนะ อ่านี่นะครับพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนะครับอ่าโดยเฉพาะมีดยุคต้นเนี่ยถ้าจะเอาความสวย เอาความสวยงามเลยกริบเลยเหมือนมีดยุคกลางหรือเหมือนมีดยุคปลายนี่ก็จะไม่ได้นะ แต่ถ้าท่านเอาความใช่ต้องเรียกว่าได้เต็มเลยนะครับนะเต็มเปี่ยมไปด้วยความใช่เลยนะ เพราะนั้นวันนั้นวันนี้นะครับถ้าเราต้องการที่จะได้ของดีๆไปไว้ในครอบครองเนี่ยบางทีเราก็อย่าไปยึดติดในเรื่องของวัสดุให้มากนักนะ บางคนนี่ก็ไปยึดติดนะครับในเรื่องของวัสดุนะอย่างนี้ก็จะสูญเสียนะครับนะโอกาสนะแทนที่จะได้ของเก่าๆและของเก่าๆไปไว้ใช้บ้างนะ มียุคต้นนี่มีเขาเรียกว่าทั้งเก่าและทั้งเก่านะครับนะเก่าและเก่าว่ากันนะแต่จริงๆมีหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็คือในเรื่องของพุทธคุณคือเท่ากันทุกรุ่นนั่นแหละนะ แต่ เราต้องเอาเก่าด้วยแล้วก็เก่าด้วยนะครับนะอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่านี่นะครับนะฝักนะครับเป็นไม้นะ อ่าเป็นไม้รู้สึกจะเป็นอันนี้จะเป็นไม้ เป็นดูแล้วนะครับจะเป็นไม้คูนนะครับนะจะเป็นไม้คูนนี่นะอ่ามียุคต้นๆนี่ส่วนใหญ่ท่านจะนิยมในเรื่องของไม้คูนไม้มะขาม อ่าไม้มะยมอะไรต่างๆพวกนี้มาทำฝักทำด้ามนะครับนะแต่เล่มนี้จะเป็นไม้คูนนะครับแล้วก็แหมรัดนี่จะเป็นเชือกนะครับเป็นเชือกเหมือนกับสายสิญจน์อย่างเงี้ยนะเป็นเชือกแบบนะ ดูเหมือนจะธรรมดาแต่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับเป็นเชือกอาคมนะ ที่ท่านได้ลงนะครับ พระคาถาเอาไว้นะครับนะถือว่าครบถ้วนนะถือว่าครบถ้วนในเรื่องของมีดเทพสัตราหรือว่ามีดหมอนะ มีความยาวของใบนะครับนะก็อยู่ที่ห้านิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่เก้านิ้วเป๊ะเลยนะเล่มนี้นะ ประมาณนั้นนะครับนะ ทีนี้ท่านดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตก็จะซูมนะครับให้ท่านเห็น ความคมชัดลึกนะครับนะนะถ้าจะดูในผิวของไม้ก็ต้องดูให้ลึกนะดูให้ถึงพิจารณาดูนะครับมาช่วยกันพิจารณานะ อ่า คนที่บอกว่าใช่ไม่ใช่ผมนะครับนะคนที่บอกว่าใช่หรือไม่ใช่นี่ไม่ใช่ผมนะครับแต่จะเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนะ ธรรมชาติเหล่านี้นะครับจะเป็นครูบาอาจารย์นะ นะก็คือ เนี่ยเป็นฝีไม้ลายมือของท่านนะครับนะสิ่งเหล่านี้จะบอกท่านเองว่าใช่หรือไม่ใช่ที่เหลือก็อยู่ที่มุมมองของท่านนะ ว่าท่านมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่ท่านนะ อ่านะครับนะผมเองเนี่ยจะพูดให้ดีแค่ไหนนะครับนะพูดให้เพราะแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละแต่พูดแล้วของมันไม่ใช่ของมันไม่ดีอ่ะนะ ก็มันก็จะมีประโยชน์อะไรนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากอยากให้ท่านเนี่ยค่อยๆอ่านนะค่อยๆศึกษา อ่าเมื่อศึกษาแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับโทรเข้ามาได้ทุกวันโทรเข้ามาได้ตลอดนะก็ ยินดีนะครับยินดีที่ตอบคำถามนะถ้าเป็นมีดของผมเองนะครับที่ทำคลิปทำวิดีโอก็ ก็ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีที่จะตอบนะครับให้กับทุกๆท่านนะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ อาที่สำคัญนะครับมีดเล่มนี้ก็จะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะเป็นเสมาใบโพแบบครึ่งใบนะครับนะ เป็น ศิลปะของฝีมือชาวบ้านนะครับเป็นฝีมือชาวบ้านนะ อพอดึงใบออกมาเสร็จปั๊บก็นะครับนะชักใบออกมาเสร็จปั๊บก็จะมาดูในส่วนของภายในนะ ของฝักนะครับนะเก่าไหมนะครับนะข้างนอกว่าเก่าแต่ข้างในก็เก่ายิ่งกว่านะ อ่านี่ที่เรียนนะครับเนี่ยให้ท่านชมทำไงจะให้ชมแบบนะครับนะให้สุดนะ เมื่อชมกันแล้วเนี่ยไม่มีไม่มีคำว่ามาปิดบังกันนะ อ่าผมอยากจะให้ท่านถามมากกว่าอยากให้ท่านโทรเข้ามามากกว่านะครับนะ อ่าบางทีการที่ได้พูดคุยกันได้สนทนากันเนี่ยผมว่ามันจะทำให้ท่านเนี่ยเข้าใจลึกนะเข้าใจกว้างเข้าใจจริงประมาณนี้นะ อ่านะครับเพราะฉะนั้นผมจึงทิ้งเบอร์โทรเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วง เริ่มต้นนะครับนะในช่วงต้นๆของ วิดีโอแล้วก็จะเป็นในช่วงของกลางแล้วก็จะเป็นในส่วนของช่วงปลายๆนะประมาณนี้นะ ก็พยายามที่จะให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะก็คือ ในส่วนของเขาเรียกว่าทิ้งนะครับเบอร์โทรไว้นะครับให้ทุกๆท่านได้ทราบเบอร์โทรของผมผมจะ ผมจะเขาเรียกว่านะครับอยากจะพูดคุยนะอยากจะพูดคุยนะท่านไหนที่ ดูแล้วนะครับนะมีข้อสงสัยแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะ อ่านะครับผมจะไม่บอกว่าดีนะอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับมีแต่เล่มนะ แต่สิ่งที่จะบอกให้ท่านได้ดีที่สุดอย่างที่ผมบอกนะครับนี่นะครับนะสิ่งที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะ ท่านต้องอ่านนะครับท่านต้องอ่านให้ให้ให้ได้พยายามอ่านให้ได้นะครับอ่านความเก่าอ่านความเป็นธรรมชาติอ่านถึงความเป็นจริงนะ อามีดยุคต้นนี่มีอายุตั้งแต่เก้าสิบกว่าปีถึงร้อยกว่าปีนะครับนะประมาณนี้เลยนะ อ่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านดูนี่นะครับท่านจะต้องดูว่านะ อ่าอยู่ในข่ายนะครับนะอ่าที่บอกว่ามีดยุคต้นนี่มีอายุประมาณเก้าสิบกว่าปีถึงร้อยกว่าปีประมาณนี้นะ อ่าอย่างนี้นะครับก็ต้องมาวิเคราะห์ดูนะครับนะ อ่าว่ามันเข้าข่ายนะครับนะ อ่าถ้าดูคนแก่ก็ต้องมาวิเคราะห์ดูในเรื่องของผิวพรรณนั่นแหละนะ อ่านะครับนะดูง่ายๆดูในเรื่องของผิวพรรณก่อนเขาเรียกดูจากภายนอกนะ อ่านี่นะครับก็จะเห็นในเรื่องของผิวพรรณนะ อ่านะครับนะสมเหตุสมผลคนอายุเก้าสิบกว่าปีเนี่ยจะมีผิวพรรณแบบไหนอย่างไรนะครับนะก็ ก็คงพอจะเขาเรียกว่าใครๆนะครับนะก็พอจะอ่านได้อยู่นะ อ่าท่านดูมีดก็เหมือนกันนี่แหละนะครับนะ อ่าดูมีดก็เหมือนกันนะ อ่าพูดถึงมีดนี่นะครับนะผมก็เป็นคนที่อ่าทำบุญมาเยอะนะครับนะก็ได้มีด มาจากการตัดลูกนิมิตนะครับหรือไปทำบุญฝังลูกนิมิตอย่างนี้นะเวลาเราไปเป็นประธานอะไรต่างๆพวกนี้เราก็ได้มาเยอะอยู่นะ อ่าบางเล่มก็สามสิบกว่าปีบางเล่มก็สี่สิบกว่าปีประมาณนี้นะนะครับนะก็ไว้บนหิ้งพระนั่นแหละนะครับนะ อ่าไปดูทีไรมันก็ยังขาวจั๊วะอยู่นะ ยังยังใหม่อยู่ก็เหมือนกับได้มาเมื่อวานเนี่ยนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับนะ อ่า แล้วทีนี้มาดูนะครับของร้อยกว่าปีนะแล้วของเก้าสิบกว่าปีแปดสิบ เก้าสิบปีเนี่ยแล้วที่สำคัญก็คือของคนใช้นะครับนะอย่างมีดหมอนี่เขาจะใช้ประจำนะแต่ที่ผมได้มา อาจากตัดลูกนิมิตเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนหิ้งพระตลอดนะ ก็เช่นเดียวกันนะครับบางท่านเนี่ยดูไม่เป็นนะบางทีมีด เจ็ดสิบแปดสิบ กว่าปีนี่ยังใหม่นะยังใหม่แจ๋วอยู่เลยนะครับนะก็นั่นแหละครับเป็นมีดที่ คือเราไปเจอของจริงแต่เรามองไม่เป็นนะเราคิดว่าเป็นมีดใหม่ๆประมาณนี้นะ อ่าอันนั้นเราจะจะเสียโอกาสนะครับบางท่านนี่เขาจะใช้น้อยนะครับเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เก็บรักษาเอาไว้ดีนะอ่าอย่างมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยบางคนจะเรียกว่ารักษาเท่าชีวิตนะ อ่าเขาไม่ให้ใครดูด้วยเขาไม่ให้ใครเห็นด้วยนะอย่างชาวบ้านนะอันนี้แบบชาวบ้านเลยนะครับ เช้าขัดเย็นขัดนะครับถูนะครับดูแลอยู่นะของเขานะครับนะคนใช้มีดเนี่ยจริงๆเขาจะรักเหมือนกับการคนที่มีอาวุธปืนพอจะทราบนะ เขาจะใช้เหมือนอาวุธปืนเลยนะครับนะเมื่อ ใช้มาแล้วเขาก็จะชโลมด้วยน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะกอกหรือมันมะพร้าวก็ได้นะครับนะเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากพืชนี่นะ ถ้าคนโบราณเนี่ยก็มักจะใช้น้ำมันมะกอกแล้วก็หรือไม่ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวอย่างนี้เป็นต้นนะ เนื่องจากว่าน้ำมันสองชนิดนี่ก็จะมีอาถรรพ์อยู่ในตัวนะ อ่านะครับนะ อ่านั่นแหละครับมีอาถรรพ์อยู่ในตัวนะก็คนโบราณก็มักจะใช้กันนะในเรื่องของน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวนะครับในการที่จะไป อ่าเขาเรียกว่าชโลมนะไม่ว่าจะเป็นมีดหมอก็ดีหรือจะเป็นเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะคนโบราณก็มักจะใช้กันนะอ่าก็เรียนไว้อย่างนี้เลยนะครับนะ อ่าท่านลองดูนะครับท่านลองดูนะเป็นเสมาใบโพแบบเต็มใบนะครับนะคนมองผิวเผินก็นึกว่าเป็นช่างชิมมั่งเป็นช่างสอนมั่งนะ แต่ไม่ใช่นะครับเป็นศิลปะของ ช่างชาวบ้านหรือเรียกว่าช่างยุคต้นนั่นแหละนะ ช่างยุคต้นเป็นใครล่ะบางคนก็นึกถามอยู่ในใจนะครับนะช่างยุคต้นก็จะเป็นปู่ย่าตายายของช่างยุคกลางทั้งสิ้นเลยนะที่เราได้รู้จักกันทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่าง ชิมหรือว่าไม่จะเป็นช่างสอนแล้วก็ช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ อ่านี่แหละครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นลูกเป็นหลานของช่าง ยุคต้นทั้งสิ้นเลยนะครับนะท่านเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทท่านเป็นผู้ที่ถ่ายทอดในวิชาการตีมีดการตอกมีดการสร้างมีดนะครับนะ นั่นแหละครับจึงเป็นที่มาทำให้ พวกเขาเหล่านี้นะครับมาเป็นช่างที่มีฝีไม้ลายมืออยู่ในเบอร์ต้นๆนะครับนะของหลวงพ่อเดิมหรือของวัดหนองโพของเรานี่แหละนะ ที่สำคัญนะครับช่างที่ผมได้เอ่ยมาทั้งหมดนั้นนะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างที่นอกจากจะมีฝีมือที่ดีแล้วนะครับนะ แล้วก็ที่ยิ่งกว่านั้นเนี่ยก็จะได้เป็นช่างที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์นะครับนะก็คือต่อทางวัดหนองโพหรือต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ได้เรียนท่านเอาไว้แบบนี้เลยนะ อ่านี่มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะนี่แหละครับก็ ฝีไม้ลายมือของช่างยุคต้นนะ นะอาจจะไม่ได้งดงามนะครับตาม ความต้องการของท่านทักเท่าไหร่นะของท่านทักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ อย่างที่ผมบอกถ้าเอาความสวยอาจจะไม่แต่ถ้าเอาความใช่เรียกว่าเต็มนะจัดเต็มเลยนะครับ นะก็เรียนมาให้ท่านได้ชมนะ อ่านะครับส่วนนี้ก็นะพอดูใบเสร็จปั๊บก็มาในส่วนของกันนะ กันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรียกว่าเป็นเงินผสมแปะตังนะครับนะนิดๆนะผสมแปะตังนะมีเงินผสมอยู่นะครับนะแต่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำนะ ก็เนื่องจาก ช่วงนั้นยุคนั้นนะครับสมัยนั้นก็เป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะเป็นยุคที่สงครามโลก อ่านะครับที่อ่าชาวบ้านเรียกว่า เดือดร้อนนะครับนะก็การกินอยู่ก็แทบจะไม่มีนะนั่นแหละครับจึง อพอที่จะเขาเรียกว่านะมีอะไรพอที่จะเป็นองค์ประกอบนะครับเป็นวัสดุที่นำมาทำในยุคนั้นสมัยนั้นได้ก็ เขาก็จะนำมาทำนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นวัสดุอะไรก็ช่างนะครับอย่าไปติดมันมากนะ อาจจะทำให้เราเสียโอกาสที่จะได้ครอบครองนะครับนะ เครื่องรางดีๆไปนะ เพราะนั้นคนสมัยนั้นยุคนั้นนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมของเราจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับถ้าผ่านการปลุกเสกของท่านซะแล้วนะ ก็จะทำให้มีดเล่มนั้นนะครับก็ไม่ได้ต่างกับมีดเล่มอื่นเลยนะความเข้มขลังก็เรียกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วย นะ เรียกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความเข้มขลังเอางี้ดีกว่านะ เราอย่าไป ยึดติดนะครับในเรื่องของวัสดุให้มากนักนะครับนะมีดรุ่นเก่านะมีดยุคต้นๆนี่ก็ ไม่ใช่เก่าอย่างเดียวนะครับเต็มไปด้วยความเก๋านี่นะ เพิ่มความเก๋าเข้าไปด้วยนะครับถ้าเรา มองเป็นมองเห็นเราก็จะได้สิ่งเหล่านี้ไปไว้ในครอบครองนะ ที่สำคัญมีดหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ได้หมายความว่าคนมีเงินและจะมีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้นะครับคนมีเงินมองไม่เห็นก็ตั้งเยอะแยะไปนะ อ่านะครับนะสู้คนมีตังค์น้อยๆนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ เขาสะสมนะเขาก็ อยากจะมีนะครับในที่สุดเขาก็มีโอกาสนะครับเป็นผู้ครอบครองนะเกี่ยวกับวัตถุมงคลและมีดหมอของพ่อเดิมนะ อ่านะครับนะก็เรียกว่ามีเอาไว้นะครับนะเขาบอกว่ามีมีดหมอหลวงพ่อเดิมไว้ในครอบครองเหมือนมีเงินทองไม่รู้ เรียกว่านับไม่ถ้วนอยู่ใน ครอบครัวของท่านว่ากันง่ายนะครับนะมีดหลวงพ่อเดิมนอกจากที่จะ มีไว้เพื่อที่จะป้องกันนะครับนะภัยร้ายต่างๆในครอบครัวแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะไปช่วยเหลือผู้คนนะครับเพื่อนบ้านว่ากันง่ายนะ ไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านนะครับนะที่อยู่ ใกล้ๆหมู่บ้านเรานะครับหรือไม่เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนบังเอิญไปเจอคนที่โดนวิญญาณร้ายเบียดเบียนนะ ไอ้อย่างนี้เราก็จะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นเขาได้นะครับยกตัวอย่างคนไปเจอคนพวกผีเข้านะภาษาชาวบ้านเขาเรียกอย่างนี้นะ ผีนี่ก็จะกลัวในเรื่องของมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมากๆนะครับนะ ถ้าอยู่ในรัศมีที่เขาสัมผัสได้เขาจะเพ่นก่อนแหละประมาณนี้ นะครับเขาจะเพ่นก่อนไม่ต้องไปทำอะไรเขาหรอกนะ เขาก็จะเพ่นก่อนนะครับนะพูดถึงผีหรือวิญญาณเนี่ยก็มันไม่ได้ต่างกับคนนะครับนะ วิญญาณร้ายวิญญาณเกเรก็เหมือนกันนะไปไหนก็ไปเที่ยวเบียดเบียนไปไหนก็ไปทำความเดือดร้อนให้กับ ผู้คนเยอะแยะมากมายประมาณนี้นะเหมือนคนเหมือนกันบางคนก็ เป็นคนก็จริงนะครับนะ ก็ไปเที่ยวสร้างความเดือดร้อนให้กับ เพื่อนฝูงให้กับชาวบ้านนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะนั้นวิญญาณก็จะไม่ได้ต่างกันนะวิญญาณดีก็เยอะวิญญาณร้ายก็มีนะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามานะครับก็ยี่สิบห้านาทีกับยี่สิบเก้าวินาทีนะ อ่านะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชม นะก็อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ ท่านก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ